สวัสดีครับ วันนี้บริษัท RKL ก็จะมารีวิวเครื่องจักรให้รับชมอีกครั้งนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง ลับดอกสว่านลับเอ็นมิลนะครับ เป็น ระบบ manual นะครับ มาพร้อมกับจอดิจิตอล2แกนเนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นหินลับมีด ครับ ตัวนี้จะเป็นแท่นสำหรับลับ ดอกสว่านดอกเอ็นมิลนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องมือพิเศษ สำหรับ ลับใบคัตเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือพิเศษสำหรับลับป้อมมีดมีดกลึง หรือเพื่ออุปกรณ์ tool พิเศษที่ ใช้ตัวแขนตัวนี้จับไม่ได้นะครับ ตัวเครื่องตัวหัวเนี่ยก็จะสวิงได้นะครับ มีตัวปรับองศาให้ปรับนะครับ แท่นหมุนเข้าออกพร้อมสเกลนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นแท่นจับสำหรับจับดอกสว่านนะ ส่วนนี้จะเป็น แป้นควบคุมนะครับจะมีตัวควบคุม spindle ตัวควบคุม ตัวดูดตัวอุปกรณ์พิเศษนะครับพวกตัวดูดควันตัวนี้ ดูดเศษฝุ่น เป็นอุปกรณ์เสริมพิเศษ ส่วนปั๊ม water pump นี้จะเป็นตัวเปิดปิดสำหรับ น้ำยา coolant นะครับตัวนี้ ในการ หล่อเย็นนะ ในการลับมีดนะครับเดี๋ยวจะให้ทางช่าง เปิดเครื่องให้ดูนะครับ ครับ ก็จะปรับตัวนี้จะเป็น forward reverse ได้นะครับ ก็สำหรับ รับ ดอกเอ็นมิลนะครับในขั้นในนี้จะเป็นการรับหน้านะครับถ้ารับข้างก็ต้องใช้ ตัวนี้ในการตั้งอีกทีนะครับในการรับข้างเอ็นมิลนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟส่องสว่างนะ นี่อุปกรณ์เสริม ที่ลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับ นี่ด้านหลังของเครื่อง ไฟตัวนี้ลูกค้าสั่งไปเป็น220นะครับสามารถเลือก ตัวไฟฟ้าได้เป็น300หรือ220โวลต์นะครับ ส่วนช่องตัวนี้จะเป็น stand นะครับ สามารถเปิดได้ นะครับ จะเป็นแท่นชั้นเก็บของนะ จะเป็นแท่นโล่งๆสำหรับตั้งเครื่องนะครับ นะฮะนี่ก็จะเป็น ตัวกล่อง อุปกรณ์พิเศษ ที่เสริมเข้ามานะ นี่ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น คอเลตนะครับ ที่ลูกค้าสั่งเพิ่มมาครับ นี่เป็นกล่องเครื่องมือนะฮะ ตัวนี้รับ เอ็นมิลได้เล็กที่สุด 3 มิลถึง 50 มิลนะครับ ตัวความเร็วรอบอยู่ที่ 3,600 รอบนะครับ ตัวน้ำหนักของเครื่องน้ำหนักตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 165 กิโลนะฮะ นะครับก็จะทำง่ายขึ้น ถ้ามีจอดิจิตอลในการเซตตำแหน่งนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจ เครื่อง ลับเอ็นมิลนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ บริษัท RKL RUAMKIJLERT ENGINEERING นะครับ หรือเข้าไปชมสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ www.ruamkijlert.com หรือเพจ Facebook บริษัท RUAMKIJLERT ENGINEERING จำกัดได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ